และอีนู่นแม่ใครอ่ะ ร้องลูก ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง
แม่ไม่ได้ไม่อยากเปิด แต่มันเปิดไม่ได้จริงๆ
เห็นไหมมึงพูดไอ้ลูกน้อยใจ
ร้องไห้ทำไมลูก
โอ้ย ยาวอย่าตีนกู
นี่อย่าทำซื่อบื้อน่าเบื่อ เราไป ใช่คุย ค่อยๆ คุยกัน เดี๋ยวฉันจะโกรธ ก็จงทำใจไม่ได้เถิดเจ้า อย่าเก็บความเศร้ามาใส่ พาน้องเข้าห้อง อย่าร้องไห้จะเขาทิ้งเราไปเปล่า เจ็บใจหรือมาตัดสิน ชอบเป็นแบบนี้ทั้งนั้น มาเมียมาผัว ผัวพัน จะอยากเอากันไว้เอา จะผัวผิดดังร้อย ก็ปล่อยสักครั้ง มัวคิดมากโอย อย่าบ่นงำงำ อย่าทำชน อย่าทำเหมือนคนที่เรา น้ำเที่ยวอย่างว่า น้องอย่าถือ จงข่มสะอื้นทนเอา
รางวัลน้ำใจมอบกับน้องมิวสุธิตา ขอบคุณสุกี้ อัครชัย
อยากเหมือนพี่เคน เป็นแบบพี่บอย จะเดินตามรอยรุ่นพี่ ขอเพียงจะทำให้ดี ขอเพียง FC สงสาร ถ้าเอ็นดู หนูยินดี ปรบมือให้ทีเป็นทาน
เป็นกำลังใจให้เด็ก
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมาก
ยังแก้ม
กลายเป็นหน้าจูบอัญเชิญนะครับ
อ้าว
เขาบอกพรุ่งนี้10ลำ10 โมงเหรอ เขาบอก10 โมงลำ สวัสดีครับ
ความสามารถต้องมา ต้องมา
เขาบอกให้นอนบ้านพี่หมู ไปนอนบ้านพี่หมูเลยไม่ต้องกลับ
ย้อนมาแล้วนะ
อ๋อมาเย็น แล้วก็ไปไง